สถานการณ์สู้รบในบริเวณตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในครั้งนี้นะคะทำให้ทหารกล้าของไทยเสียชีวิตไปทั้งหมด สิบห้า นายนะคะหนึ่งในนั้นก็คือจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธและเพื่อสดุดีทหารกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่จากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาณจุดปะทะฐานปฏิบัติการตาฮองอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธผู้ตรวจการหน้ากองบังคับการหมวดเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรกองร้อยสนับสนุนการรบกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีหราชเดโชชัยจังหวัดขอนแก่นที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่จากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาณจุดปะทะฐานปฏิบัติการตาฮองอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ทั้งนี้พิธีพระราชทานเพลิงศพจัดขึ้นอย่างสมเกียรติณวัดเนรมิตวิปัสสนาอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยโดยมีนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แทนคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจหน่วยงานภาครัฐและประชาชนร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพด้วย โอกาสนี้นางสาวจิราพรยังได้เป็นตัวแทนรัฐบาลมอบเงินช่วยเหลือจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยจากการสู้รบจำนวนหนึ่งล้านบาทให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นการดูแลเบื้องต้นค่ะ นางสาวจิราพรได้กล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัวทหารทุกนายที่สละชีพปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างสมเกียรติทำให้พี่น้องประชาชนชาวไทยหลายครอบครัวได้รับความปลอดภัยจึงขอเชิดชูการเสียสละอันยิ่งใหญ่เพื่อประเทศชาติและพี่น้องคนไทยรวมทั้งขณะนี้รัฐบาลอยู่ระหว่างการพิจารณามาตรการเยียวยาเพิ่มเติมซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปและเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบในวันนี้นะคะก็ติดตามการประชุมของคณะรัฐมนตรีจะมีการเสนอให้มีการขยายกรอบวงเงินชดเชยเยียวยาด้วยค่ะ